สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมจะ <coughs> นำปูนขาวนะครับ นำปูนขาว ลงไปใส่ สระนะครับ สระที่ผมเลี้ยงปลานะครับสระจกใหม่ สระที่ขุดไปหน้าแล้งเมื่อกี้นะครับ นะสระขุดใหม่นะครับ ก็ จะเกิดปัญหาเรื่องน้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นน้ำยังไม่ใสนะครับ ผมจะนำปูนขาวลงนะครับ ลง 5 กิโลนะครับ ประมาณ 5-6 กิโลต่อ1ไร่นะครับ ตัวนี้คือ 6 กิโลนะครับ คือ 6 กิโลโอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สระนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็นี่นะครับเป็นปูนขาวนะครับที่ผม ทำมานะครับจากที่บ้านนะครับ เอามาจากที่บ้านคือ 6 กิโลนะครับ นี่คือพื้นที่สระนะครับ นี่คือพื้นที่สระที่จกใหม่นะครับ ที่ขุดไปหน้าแล้งนะครับ ก็คือ น้ำนะครับยังไม่ใสนะครับ น้ำยังขุ่นอยู่นะครับ ทีนี้นะครับผมจะ มาให้ความรู้นะครับสำหรับ เกษตรมือใหม่นะครับ แล้วก็ท่านที่ไม่รู้วิธีการแก้ปัญหานะครับ น้ำขุ่นนะครับ น้ำขุ่นน้ำสระเราขุดใหม่นะครับทำยังไงจะให้ใสนะครับ ผมในระดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม สาธิตให้ดูนะครับ ก็คือนี่จะหว่านลงนะครับ ครับเราก็หว่านลงไปนะครับ หว่านให้ทั่วสระนะครับ หว่านให้ทั่วสระนะครับ เราจะหว่านให้ทั่วสระนะครับ โอเคครับตามมาครับ นี่นะครับเราก็นะครับ เราก็ทำมาจนรอบสระเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ ผม ทีนี้นะครับ <coughs> น้ำในสระนะครับ น้ำในสระของผมก็คือ ขุ่นนะครับ น้ำขุ่นนะครับ ตามที่เราเห็นกันนะครับ ทีนี้นะครับ อีก2อาทิตย์นะครับ อีก2อาทิตย์เรามาติดตามดูนะครับ ว่าน้ำนะครับ น้ำของผมจะเปลี่ยนสภาพเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีปลาด้วยนะครับ มีปลาอยู่นี่ก็คือ 2,000 2,500 2,500 2,700นะครับ ไม่มีผลอะไรกับปลานะครับ ไม่ทำให้ปลาตายนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ